สวัสดีค่ะทุกคน
แม็ก
มามีค่ะ เขาอยากเริ่มก่อนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆกันนะคะ ทดลองเรื่อง
เอ่อเรื่องน้ำ น้ำเดินทางในนม
<laughs> วันนี้เราจะทดลองเรื่องสีเดินทางในนมนะคะ
อืม
อืมเอาละค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะน้องแม็กคะ
ก็คือสี อ่า
น้ำยาล้างจานค่ะ
ชัด
และ
นม
ใช่แล้วค่ะ สีน้ำยาล้างจานและนมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใส่นมเข้าไปในภาชนะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่ขอมามีเลื่อนกล้องมาใกล้ๆสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆใส่นมลงไปเลยนะคะ
น้ำมัน
ต่อไปนะคะ
ใส่น้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมันค่ะ
เออ
ต่อไปใส่
น้ำยาล้างจาน
ใส่น้ำยาล้างจานค่ะ โอเค จุ่มแล้วนะคะ
ทำให้น้อยอยากจุ่ม
จุ่มเลยค่ะ จุ่มเลยค่ะ เอาเลยค่ะ โอ้ ดูสิคะทุกคน เห็นไหมคะว่าสีวิ่งในน้ำนมนะคะ ทำไมเกิดสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าในน้ำนมนะคะ มีทั้งโปรตีนนะคะ แล้วก็แร่ธาตุ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะ วิ่งใหญ่เลยค่ะ ไม่ยอมหยุดเลยค่ะ ทีนี้น้ำยาล้างจานนะคะ เป็นตัวทำให้น้ำมันแตกตัวนะคะ แล้วออกไหลออกไปนะคะ สิ่งนี้นะคะก็เลยเกิดปฏิกิริยานะคะ เมื่อเอาน้ำยาล้างจานนะคะ ลงไปในนมนะคะ น้ำมันก็จะกระจายตัว พอน้ำมันน้องน้ำมันเขากระจายตัว นมก็จะวิ่ง นี่คือเหตุผลที่เราอะค่ะ ต้องใช้น้ำยาล้างจาน ในการล้างจานให้สะอาดนะคะ
ใช่เพราะไขมันเขาแตกตัวมากเลยดูสิคะวิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาลองข้างๆหน่อยจะมีเสียงไหมข้างๆนี้ ไม่เห็นแล้วค่ะพอแล้วค่ะโอเคค่ะ นี่สินะเขาวิ่งเลยอ่ะเอาตรงนี้อีก นมอร่อยอืมเดี๋ยวดื่มในกล้องได้ไหมคะเดี๋ยวตอนที่ไปถ่ายตรงนู้นแล้วคุณดื่มในกล้องได้ไหมโอเค เดี๋ยวเพิ่งดื่ม
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ น้องแม็กยังจิ้มอยู่เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้พบการทดลอง สีวิ่งในนมเรียบร้อยแล้วนะคะ
วิ่ง วิ่งวิ่งอยู่เลย
ยังวิ่งอยู่เลยนะคะ แล้วก็นมก็อร่อยมากด้วยนะคะทุกคน
อ้าวอย่า น้ำหนู
อ่ะโอเคขอโทษค่ะ นมก็ดื่มไม่ได้ด้วย เอาละค่ะ วันนี้นะคะมามีค่ะ
แม็ก
ขอลาไปก่อนนะคะ เออเหลือไว้ให้มามีด้วยค่ะ <laughs> ช่วยช่วยช่วยโอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดื่มนมก่อนนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscription ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน bye bye เออเอามาไหน เดี๋ยวก่อน ขอหน่อย